สวัสดีครับ หาพจน์ทั่วไปของลำดับนี้นะครับ เวลาเห็นลำดับนะครับ แล้วอยากทราบว่าเป็นลำดับ เลขคณิตหรือว่าเรขาคณิตนะครับ ก็ลองหา ผลต่างร่วมหรือว่าอัตราส่วนร่วมดูนะครับ ผลต่างร่วมก็คือเอามาลบกันแล้วได้ค่าคงที่ ถ้าอัตราส่วนร่วมก็เอามาหารกันนะครับ หน้าตาแบบนี้ลดลงครึ่งครึ่งครึ่งเนี้ยน่าจะเป็น อัตราส่วนร่วมของลำดับเรขาคณิตนะครับ ลองหาดูนะครับ ถ้าได้ อัตราส่วนร่วมก็เป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ ลองหารดูเอาตัวหลังมาหารตัวหน้าครับ r เท่ากับหนึ่งส่วนหกหารด้วยหนึ่งส่วนสิบสอง เวลาหารกันก็เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ เศษหนึ่งส่วนหก หารเอ่อ เปลี่ยนเป็นคูณ สิบสองส่วนหนึ่ง ครับก็จะได้ตัดกันได้สอง ได้สองนะครับโอเค ลองดูคู่นี้อีกว่าถ้าได้สองจริงหรือเปล่า ถ้าได้สองจริงก็เป็นอัตราส่วนร่วมนะครับ ใช้หนึ่งส่วนสาม หารหนึ่งส่วนหก ได้ หนึ่งส่วนสามคูณหกส่วนหนึ่ง ตัดกันก็ได้สองจริง เพราะฉะนั้น ลำดับนี้เป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ โอเค พอเป็นลำดับเรขาคณิตก็มาหาพจน์ทั่วไปนะครับ พจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตคือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ r กำลัง n ลบหนึ่ง ครับ ในที่นี้เราทราบแล้วว่า เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่งนะครับ คือหนึ่งส่วนสิบสอง แล้วก็แทนเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ an เนี่ยเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสิบสอง เวลาคูณกันเนี่ยควรจะใส่วงเล็บนะครับ แล้วก็คูณกับ r r ในที่นี้เราทราบแล้วคือสอง ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ถ้าสามารถทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้ก็ทำนะครับ แต่ว่าอันนี้ทำไม่ได้ สอง กับ สิบสอง นี่ไม่สามารถตัดกันได้นะครับ เพราะว่า สอง เขายกกำลัง n ลบหนึ่งอยู่ ตัดกันไม่ได้ครับ ก็ติดไว้แบบนี้เป็นรูปทั่วไปได้เลยครับ แค่นี้เอง โอเค สวัสดีครับ